5 อาหารที่เสี่ยงต่อการเป็นมะเร็ง มาดูกันว่ามีอาหารชนิดไหนบ้างนะคะ ที่เสี่ยงต่อการเป็นมะเร็ง อย่างแรกเลยอาหารที่ปนเปื้อนด้วยสารอะฟลาท็อกซิน ซึ่งมีอยู่ในถั่วเมล็ดแห้ง ถั่วลิสงแห้ง คั่วป่นที่ขึ้นรานะคะ เวลามันขึ้นราเนี่ยมันจะเกิดสารอะฟลาท็อกซิน ถ้าทานสะสมต่อเนื่องเป็นเวลานานทำให้เกิดโรคมะเร็งตับได้ อย่างที่ 2 เครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ ถ้าเราทานต่อเนื่องเป็นเวลานาน ก็ทำให้เกิดมะเร็งตับได้ค่ะ 3 อาหารแปรรูป เช่น ฮอทดอกไส้กรอก หมูยอนะคะ หรือไม่ก็แหนม ซึ่งอาหารที่แปรรูปเหล่านี้มันจะมีดินประสิว หรือสารโพแทสเซียมไนเตรตนะคะ ถ้าทานเป็นเวลานานแล้วก็สะสมเป็นเวลานานเนี่ย หรือว่าทานเป็นประจำเวลานาน ก็จะสะสมเป็นมะเร็ง เช่นมะเร็งกระเพาะอาหาร มะเร็งลำไส้ใหญ่ แล้วก็มะเร็งเต้านมได้ อย่างที่ 4 ก็คืออาหารฟาสต์ฟู้ดนะคะ ฟาสต์ฟู้ดหลายท่านชอบใช่ไหมคะ ก็มีพวกแฮมเบอร์เกอร์ เฟรนช์ฟราย ขนมปังอะไรต่างๆ พวกนี้เนี่ยเวลาทอดหรือว่าใช้ความร้อนสูงเนี่ย มักจะเติมสารไฮโดรเจนเข้าไป แล้วมันก็จะเกิดเป็นสารพิษขึ้นมานะคะ ทำให้เกิดโรคมะเร็งลำไส้ใหญ่ มะเร็งทางเดินอาหารได้ ดังนั้นทานแต่พอดีนะคะ อย่างที่ 5 อาหารปิ้งย่างนะคะ เช่นหมูกระทะ อาหารปิ้งย่างเนี่ยเวลามันเกิดความร้อนแล้วมันเป็นน้ำมันหยดไปที่เตาไฟแล้วมันเป็นควันขึ้นมาเนี่ย มันจะเกิดสารตัวหนึ่งเรียกว่าสารโพลีไซคลิก ซึ่งก่อให้เกิดมะเร็งในทางเดินอาหาร เช่น มะเร็งลำไส้ใหญ่ มะเร็งกระเพาะอาหาร มะเร็งตับนะคะ ดังนั้นเนี่ยเวลาทานอะไรก็ตามควรจะทานในปริมาณที่พอดีไม่มากเกินไปนะคะ แล้วก็ออกกำลังกายด้วยค่ะ 5 อาหารที่เสี่ยงต่อมะเร็งไม่ใช่ว่าทานไม่ได้เลย แต่ขอให้ทานในปริมาณที่น้อย และถ้าไม่ทานได้ยิ่งดีนะคะ ขอให้สุขภาพดีรับปีใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ